สวัสดีค่ะมินะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของตกแต่งหัวนั่นเองนะคะ จะเป็นน้อง Noob เนี่ยเขาเปิดกล่องออกมานะคะ แล้วก็มีถือดาบด้วยนะคะ นี่ดูสิน้อง Noob ทำหน้านะคะทุกคนเห็นกันหรือเปล่าคะนี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ ชิ้นเนี่ยแจกเยอะมากๆนะคะ ทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็น map นี้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านขวามือนะคะเขาจะมีเป็นปุ่มค่ะฟรี ยู จี ซี นั่นเองนะคะ วิธีการรับของฟรีนะคะ อันดับแรกเนี่ยเรานะคะจะต้อง summon ค่ะเป็นสัตว์ขี่นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้องเอาชนะบอสใน dungeon เนี่ยให้ครบนะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งนะแล้วก็อันต่อมานะคะเราต้องเปิดหีบค่ะ ให้ครบนะคะทั้งหมด เจ็ดพัน หีบนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะเราต้องมาเปิดกล่องของขวัญฟรีค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบหก กล่องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะ อันแรกนะคะที่มันเป็นสัตว์ขี่เนี่ยนี่เลยนะคะทุกคน ตรงนู้นเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นซุ้มค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถไปซื้อนะคะพวกสัตว์ขี่เนี่ยได้จากตรงนู้นเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะทุกคนสำหรับอันต่อมาเนี่ยนะคะจะเป็นบอสใน dungeon นั่นเองนะคะทุกคนก็เข้าไปในนี้นะคะนี่เลย dungeon นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เข้าไปนะคะตีบอสนั่นเองนะ ส่วนอันต่อมาค่ะทุกคนการเปิดหีบเนี่ยตรงนี้นะคะ ทางด้านล่างนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นหีบนะคะ ก็กดไปเลยค่ะ แล้วก็กด Open นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันไหนนะคะที่เราไม่เอาเนี่ยก็สามารถกด sell นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอันไหนนะคะ เราเอาเนี่ยก็กด equip ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีเลเวลนะคะ เพียงพอนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกนะคะ เป็นการเปิดหีบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะทุกคน ส่วนสุดท้ายนะคะ กล่องของขวัญฟรีเนี่ยต้องเปิดให้ครบนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก กล่องนะ ทางด้านซ้ายมือบนนะคะ เขาจะมีเป็นรูปกล่องของขวัญนั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ยเรานะคะก็สามารถกดรับไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กดรับให้ครบค่ะทั้งหมด ยี่สิบหก กล่องนั่นเองนะคะ นี่เลยนี่นะคะพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทำ quest ให้ครบเนี่ยทั้งหมด สี่ quest นะคะแล้วเกิดว่าเราเนี่ยเป็น ห้าพัน คนได้นะคะ ก็สามารถมากดปุ่มเคลมเนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะคะยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ